พี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปองไป ทักทายสุขุสุขคน พี่น้องมาบาดนี้ สวยน้ำยายบล เอายังดีป่ะเอามีดีกว่า เอามีก่อนดีกว่า มีน้ำยา ขนมจีนน้ำยา มีน้ำยาขนมจีนน้ำยากับยายบลพี่น้อง น้ำยาก็เฮ็ดเฉพาะเจ้าของนี่แหละ ไงก็บ่กินน้ำดอก โอ้ยแต่ถ้าพี่บ้านเฮาคือบ่มีแน่นอน ปีรุ่นเสียวทับพี่มานำก่อนนะ บ้านพ่อใหญ่บ่มีทับพี่ว่ะ แต่ทับพี่คนนี่พี่น้อง ตักบ่ทันใจอ่ะ ยาปลากระป๋อง หอมห่วยห่วยเลย มาบ่านี่ เพี้ยถ้วยพัก เสียงต้มน้ำนี่บนต้มน้ำไว้ จังพ่อใหญ่กินข้าวอยู่ด้านหลัง พ่อใหญ่กินข้าวอยู่ด้านหลังกล้อง อืมลำมันแห้งหวาน ลำบักซี่บ้านหวาน งามคักพี่น้อง บักเชอรี่ ขวดมันไม่ยาวคือยัง มุดสีดำเนาะอันนี้เนาะ อันนี้สุกแล้วสีแดงขวดมันผดบ่ยาว อันนี้แบบ ราสเบอร์รี่เดี๋ยวจะเครื่องโลเดี๋ยวพี่น้องเก็บแต่ละเทื่อได้หลายเด้ อันนี้ก็หน่วยไง เก็บบนเก็บหมดเศร้านี่ เก็บสองรอบแล้วเก็บสองมือสามมือแล้วพี่น้องให้มันได้หลายๆบนสิ เบิ่งเบิ่งหน่วยมัน หน่วยใหญ่หอดที่ใหญ่กว่าบักอัน เชอรี่อีกคุณ ที่เอาไว้จะกวนเห็ดเยี่ยม อืม เก็บมือเศร้าหาเก็บตัวน้อยฉ่ำๆน้อยดำๆ เผ็ดพอดีกิน
From, ah, from garden. Visst? From garden.
Yeah,
Ja, good.
you do. เติมแล้วนะจานที่สอง วันไปปลูก จะได้แน่เลย อันนี้ผัด ผัดน้ำมันหอยสิแซ่บได้เนาะ กินเขากินผัก ว่าเขาเป็นเป็นงัวเป็นกระต่าย <laughs> What? Cloud. Rabbit. Rabbit.
Kanin.
Hmm?
Kanin is rabbit. Oh.
What? What, darling?
Oh, tack så hemskt mycket.
ฮะ
Ja, jag
อ๋อ ญาติเพิ่นเอา ญาติเพิ่นเอาบักสำลีเชอรี่มาให้ เนี่ยว่ามันบ่ควรยาวมันก็ยาวอยู่เด้มันหังสุกคนละสีซื่อๆเนาะ อืม อืม กินแซ่บกินนัวเถอะบ่ะ อืมบ่หุงข้าว บ่หุงข้าวบ่นึ่งข้าว เปิดมือก่อน อยากยังไงก็สิกินแต่ขนมเส้น มันจะมีนี่ ลวกไว้เต็มอีกเต็มจานอยู่พี่น้องเต็มถ้วยอยู่ ขนมเส้น ขนมเส้นกับมี อันนี้นี่เป็นมี นี่มันขนมเส้น โอ้ย เยี่ยมแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยขออนุญาตบาดคำเด้อ เอาละ กินหลายๆมันจุกมันอืด โอ้ยกินบ่เบิดผักนี่ก็แบ่งใส่ตู้เย็นไปแล้วเด้พี่น้อง มื้อนึงก็แช่น้ำอยู่ผลบ่ทันเอา เก็บใส่ตู้อีกอยู่ พ่อใหญ่เปียง พ่อใหญ่ว่ายายบนกินแล้วดีดดีแล้วก็ซื้อแต่แล้วดีดมาเต็มอยู่ อืม มีแต่แนวกินบาดนี้ หากันนี่สิเก็บใส่ตู้ไว้ มันบ่ทันฉ่ำปานใด แต่ว่ามันสุกพร้อมกันเบิดเลยพี่น้อง เตียงแต่ว่าเต็มต้นอยู่ วันนี้เราเลยเอา เอาเคน บ้านเอานี้อยู่ มาจอดฟังบ้านพ่อใหญ่อยู่นี่ แล้วก็เอา มันไหนไปไกล เมียขึ้นเก็บ ยายบ่นว่าเขาแม่นยายบ่นบอกขึ้นเอาเลยแล้ว บ่ได้ใกล้ยาก อืม ห้างเนื้อเป็นขมๆ หวานขมๆ หมากห้าร้อนนี่ก็แซ่บ เอาละพอ บายบายเดี๋ยวนี้กำลังเที่ยงคืน บ่ายสามโมง สี่โมงสีเขียวพ่อใหญ่ไปอีก แล้วบ่พาไปแต่เช้าพี่น้อง แล้วพาไปแต่ยามมาเลี้ยง ไปแล้วก็เกี่ยวเฮามาบัดนี้ยุงกัด ยามมาเลี้ยงยุงมันออกเด้ เว้นเมื่อวานกับเมื่อวานนี่มื้อนี้ต้องออก เดี๋ยวมื้อนี้เสียวขาตั้งกล้องเอาโทรศัพท์ไปถ่ายนะ พ่อใหญ่น่ะมันแล้วบ่ถ่ายให้ดอก เอาถ่ายบ่เป็นนี่ พาไปอยู่ข้างบ่ถ่าย นั่งถ่ายอยู่อั่นถึงรถพี่ นุ่งจอเพิ่นน่ะ เอาพอละพี่น้องอุ้ยจุกแล้วอิ่มแล้ว บ๊ายบาย